โอเคครับผม หากับข้าวหลังเลิกงานนะครับตีปลาช่อน เช่นเคย จะมืดแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย กัดนะ โอ้ยวัดไม่อยู่ไปเลยกัดตรงนี้เลย ไม้แรกเลยครับ โอ้โห กัดโดนด้วยแต่ไม่น่าโดนเบ็ดนะน่าจะตกใจ โอ้ ได้ครับ กัดใกล้ๆเลย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะกัดตรงนี้ข้างๆกำลังจะเหยื่อกำลังจะขึ้นนะ ไปเลยครับ ตรงนี้เลยนะ เสียดายมาก โอ้ย ใครจะไปคิดมันมารอกัดอยู่ตรงนี้ จวบ แต่ว่าไซส์ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ หายไปเลยท่านผู้ชม ไปเลย เดี๋ยวสักไม้เดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อย เสียดายจริงๆ โดนครับเนี่ย โดนแล้ว โดนแล้ว อืมไม้ ตีตกปุ๊บลงมากัดเลยนะ มา มา <coughs> เต็มแรกครับ โอ้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะสองสามขีดสองขีดได้นะเต็มปากเลย ตีขึ้นไปข้างบนนะครับผม เหยื่อตกลากมาหน่อยลงซัดปุ๊บเลย อันนี้ผมไม่กล้าวัดนะลองอย่างดูนะ สุดยอดมากครับ gripper อยู่ในรถด้วยนะ เต็มปากอายะเลย นะครับสักครู่ โอ้ อ้วนอยู่นะครับ ตัวเหลืองเลยนะครับผมเพราะว่า น้ำมันเหลืองนะ นี่นะครับผม ก็นี่ ดูเหยื่อ เหยื่อของผมเองนะครับผมทำเองใช้เองนะครับ ก็กว่าจะได้ก็ พักเดียวนะก็ผมลงมาตรงนี้ตีตรงนี้กัดอยู่ช่วงนู้นนะครับ ตัวหนึ่งนะแต่กัดข้างฝั่งก็เลยเลาะตีมาแล้วก็ขยับเข้ามาตีฝั่งนี้ ไม้เดียวครับตรงนู้น นี่นะครับผม สุดยอดนะครับ แต้มแรกประมาณสักสองขีดได้นะฮะขีดสองขีดนะประมาณ พอได้กับข้าวนะครับผม สุดยอดมากครับไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะหลังเลิกงานนะครับผมยังไม่มืดนะฮะ โอเคครับไป